ไหว <laughs> คามิว วันนี้มาเรียนวันแรกเลยใช่ไหมลูก หนูสนุกไหมคะ แต่คามิวร้องไห้เหรอ แล้วพรุ่งนี้ไม่ร้องได้ไหมครับ ได้ไหมลูก ได้นะ Are you sure?
ไอเจือ
<laughs>
ร้อนไหม ไม่ร้อนอ่ะ
ป้าคอยดูลูกหน่อย ป้า
<coughs> มันร้อนนะมิวอ่ะปีนขึ้นมาอ่ะขาเหยียบนี่เลย เออเหยียบไปเออ
แล้วหนูก็จับเอาไว้ลูก
โอเคเอามือจับไปใช่
ไปเลย
ก้าวขาไหม
ก้าวขา
ทีละก้าวเออไป ไปนั่นแหละค่อยๆก่อนเออ
โอ้โหเก่งจังเลย โอ้โห
เออ อ่ะเหยียบยางเลยเหยียบยางเลย
อ่ะก้าวเลย
นั่นแหละครับถูกต้องไปไปเลย
เหยียบตรงสีน้ำเงินก่อน
เหยียบ เหยียบน้ำเงินก่อนเหยียบน้ำเงินก่อนเหยียบได้เหยียบได้ไปเออ
สีน้ำเงินก่อน ไป
ไปเออเหยียบขึ้นมาเก่งมากครับไปเออ ไปเลย อ่ะค่อยๆย่อตัวลงมานั่นแหละครับถูกต้องค่อยย่อมานั่นแหละเหยียบก่อนเออ
วะ ว้า
<laughs> ฝืนเลย
ย หนูเล่นอะไรหรอ
ไม่เป็นไรแรงมากเลย